สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้พาออกมาทุ่งนาอีกแล้วค่ะทุกคนพี่ปาไประยองมาพาแม่ไปหาหลานไปสามคืนสี่วันค่ะทุกคนค่ะพอไปแม่ก็อยู่ไม่ได้ค่ะแม่ใจจะขาดคิดถึงบ้านค่ะทุกคนคนแก่เคยถอนหญ้าเคยอยู่บ้านเนาะพอไปอยู่ในเมืองก็อยู่ไม่ได้พี่ก็เลยต้องพากลับมาส่งค่ะทุกคนค่ะพอมาถึงบ้านส่งแม่เรียบร้อยแล้วก็สามคนพี่น้องเหมือนเดิมค่ะพากันออกมาชมทุ่งชมนาค่ะนาเพื่อนบ้านนะคะไม่ใช่นาพี่ค่ะทุกคนค่ะแถวนี้ก็เป็นเขตติดติดเขาใหญ่ค่ะทุกคนก็จะมีภูเขามีทุ่งนามีป่ายางแล้วก็ป่าธรรมชาติต่างๆค่ะพี่ก็เลยพาออกมาดูว่าในป่าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะทุกคนเราไปเที่ยวป่ากันเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ว่ามีอะไรบ้างคะไปกันตามไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน
คนตรงนี้เป็นบ้านตชดนะคะ มันเป็นอ่าเขตติดชายแดนเนาะ เป็นเขตติดชายแดนแล้วก็จะมีอ่าตชดมาอยู่ในป่านะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าตำรวจชายแดนเนาะตชดย่อมาจากตำรวจชายแดน อันนี้บังเกอร์ของตำรวจนะจุดลงชื่อเข้าผ่านออกนะคะ อันนี้คือ อันนี้กันอันนี้คือบ้านบ้านตชดคนทุกคนหมาป่าค่ะหมาป่าอู้หมาป่าเอ้าหมาป่าอู้หมาป่า
เอาไว้ตั้งนานยังค่อยเก็บ
สวยเนาะตะกี้นะ ตอนที่เราไปดูอ่านผีเสื้อที่มันเป็นกองเป็นฝูงเป็นร้อยร้อยพันพันน่ะ อยู่ตรงไหน มันหมดหน้ามันแล้วบอกผีเสื้อน้อยตัวหนึ่งนี้พูดแล้ววัวป่าทุกคนจะมามาใกล้ฉันทำไม อย่ามาสิใกล้ฉัน
ทักทายฉัน
อืมอืมอืมวัวป่าค่ะทุกคนวัวป่า หมาป่าก็เจอมาแล้ว อุ้ยเยอะเลย เป็นร้อยมั้งเนี่ย
อืมวัวเขา
อืม
มันมีใคร
โอ้มาใกล้ฉันแดง
เดินในป่า
โอ้นั่นตัวนั้นหยุดกินน้ำเมื่อยแห้งไอเชิญค่ะ ฉันจะได้ไปเดินเป็นแถว
ยังไม่หมดเด้ บอกเขา
เดินดีๆ เดินดีๆ
มันกินอยู่ในป่านี่แหละ
ไอเชิญ
ตรงนี้ข้างล่างอีกครึ่งสูง
เอาเร็วๆ โอ้ยอย่ามาใกล้ฉันหลาย อุ้ยตัวนี้เขาสวยมากเลยแม่เขาใช่ไหมนี่ คุณแม่อุ้ย นู่น
นั่นดิ
มีพวกเดินช้าก็มี เอาไป
ว่าบางที่ก็หายหาไปเห็นเน่ามัน
เขาเลี้ยงเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้นับหรอกนะว่าวัวเขามีเยอะแค่ไหน
อืม ไม่เห็นนะ ไม่เห็นตอนมันตายกับนี้
อือหือ
ออกลูกนะ มันไปไม่ได้มันห่วงลูกมันไง
อืม อาจารย์เอเชือกคือบางตัวมีเชือก
ไอ้ตัวนี้มันออกคอกบ่อย
อ๋อ
อันนี้เนี่ยถ้าพัน
เชิญเชิญ
นี่ถ้าเชือกพันต้นไม้แล้วก็ เลยหาไม่เห็นเลยเนี่ย
ออกคอกมากินของเขา
อาเชิญ เราก็ อาตัวนี้ไม่รู้จักกฎจราจร อารมณ์ อาตัวน้อยตัวนิด โอเค ทุกคนทุกคน นู่นนู่นนู่นดูนู่นดูนู่น ควายป่า <laughs> ควายป่า <laughs> อู้ควายเป็นฝูงเลยอ่าเจ้าของเดียวกันกับวัวนะคะทุกคนค่ะนั่นนั่นมีลูกน้อยลูกน้อยนก อืม เห็นไหมนั่นอ่ะมีลูกน้อยด้วยน่ารักนกอ่า เขาเรียกนกอะไรนะ นกกระยางเขาจะมามากินแมลงใช่ไหม แมลงที่เกาะอ่าเกาะหลังช้างนะคะ <laughs> เกาะหลังควายค่ะก็คืออ่ะ เวลาควายกินอ่ะแมลงพวกหนอนพวกอะไรมันจะบินฉะนั้นอ่าน แมลงอ่ะแมลงจะมาเกาะตรงอ่ะนกกระยางจะมาเกาะรอกินอ่ะ พวกแมลงพวกหนอนพวกอะไรที่มันบินออกมาจากหญ้าเวลาควายกินค่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็ได้มา ชมชมธรรมชาติ เยอะเลยค่ะอยู่ในป่านะคะ ก็ เจ้าของเขาก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมาเลี้ยงอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ เนี่ย นกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผีเสื้อด้วยนะคะผีเสื้อเยอะเยอะค่ะ มันเป็น ธรรมชาติผสมผสานทั้งป่าไม้ทั้งทุกอย่างค่ะ
ทุกคนตรงนี้ดูสิคะผีเสื้อเขากำลังแตกแบบเยอะมากค่ะทุกคนค่ะสวยงามมากค่ะมีแค่ตรงจุดนี้ค่ะจุดอื่นเขากระจายกันตัวตัวกันไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะแมงปอมาล่อคลื่นหรือมาบินอ่าวนไปวนมาค่ะพวกเราเห็นทีต้องรีบออกจากป่าแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าดูท่าทางแล้วฝนน่าจะหนักพอสมควรวันนี้พี่ปาพามาดูธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือธรรมชาติทั่วไปมันก็เข้ากันได้อย่างดีสวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ เสียงฝนทำให้รู้สึกผ่อนคลาย วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักมากค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ